เมื่อเราอยากรู้นะครับผมว่าเฮ้ยถ้าเป็น AI อย่าง Grok สาม ที่เป็นของ Elon Musk เนี่ยจะแก้ไขระบบราชการไทยยังไงนะครับผม เรามาดูกันว่า AI จะตอบยังไง แก้ไขระบบราชการไทยยังไงที่มีคอร์รัปชันที่มีการทุจริตมีการโกงกินกันและข้าราชการเยอะเกินไป เขาจะดึงข้อมูลนะครับผมจากเพจ แล้วก็มีโพสต์สองโพสต์ รู้สึกโพสต์ที่เป็นโพสต์สำคัญเนาะ การแก้ไขระบบราชการไทยที่มีปัญหาคอร์รัปชันการทุจริตการโกงกินและจำนวนข้าราชการที่มากเกินไปเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องการแนวทางที่ครอบคลุมทั้งโครงสร้างวัฒนธรรมและปฏิบัติจริง ต่อไปนี้คือแนวทางที่ละเอียดและเป็นไปได้ในทางปฏิรูปโดยอิงจากระบุในบริบทของประเทศไทย ลดขนาดโครงสร้างระบบราชการ ลดจำนวนข้าราชการวิเคราะห์ภาระงาน กระจายอำนาจ ใช้เทคโนโลยีอ่า อันนี้น่าสนใจ ควบคุมคนรับใหม่ ตัวอย่างเกาหลีใต้เคยลดขนาดข้าราชการด้วยการรวมหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนจาก ยี่สิบหก กระทรวงเหลือ สิบแปด ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเพิ่มประสิทธิภาพโดยเทคโนโลยี อันนี้น่าสนใจ ป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันเพิ่มความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูล บังคับให้เผยแพร่งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างในระบบออนไลน์แบบเรียลไทม์ ระบบเอ่อ Whistle Blower คืออะไรวะ สร้างช่องทางปลอดภัยให้เออเหมือนกับแจ้งทุจริตเออปฏิรูปการจัดซื้อจัดจ้างใช้ e-procurement เอ่ออันนี้เราทำอยู่แต่ไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำหนดบทลงโทษหนัก อันนี้เรากำหนดแล้วแต่ยังไม่ได้ถูกจัดการใช้งาน มีการประกาศแล้วว่ามีปปทในการใช้งาน เสริมองค์กรอิสระให้ทำงานได้เร็วขึ้น อันนี้มีแล้วนะครับผม ใช้ AI ในการตรวจสอบความผิดในงบประมาณ การวิเคราะห์ Big Data นี่อันนี้ AI ช่วยได้จริงครับ อันนี้ผมลอง recheck แล้ว สิงคโปร์ใช้ระบบโปร่งใส แต่เราต้องใช้คน recheck ซ้ำอีกทีนะครับผม ไม่ใช่แบบว่า AI อย่างเดียวนะทำให้คอร์รัปชัน ซี พี ไอ สูงถึง แปดสิบห้า แปดสิบห้า สองพันยี่สิบสาม เทียบกับไทยที่ สามสิบสี่ โอ้โห เปลี่ยนวัฒนธรรมและระบบอุปถัมภ์วัฒนธรรมตันตัดระบบอุปถัมภ์นี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม สร้างค่านิยมใหม่ อบรมข้าราชการให้เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางแทนการรับใช้ผู้บังคับบัญชา อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับผม สร้างเกียรติยศให้ข้าราชการที่ทำงานดีและซื่อสัตย์เช่นรางวัลประจำปี ญี่ปุ่นลดอุปถัมภ์โดยการเน้น meritocracy อ่าและวัฒนธรรมองค์กรที่ให้เกียรติการผลงานอันนี้สำคัญปรับปรุงกฎหมายและบังคับใช้ แก้กฎหมายราชการลดขั้นตอนซ้ำซ้อนระเบียบราชการ เออ อันนี้น่าสนใจ บังคับใช้จริง จัดตั้งหน่วยงานพิเศษที่มีอำนาจเด็ดขาดในการจับกุมและดำเนินคดีทันทีคล้าย ไอ ซี เอ ซี ของฮ่องกง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องยากหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการระบบที่ซ้ำซ้อนเนาะผมว่า แล้วก็ศาลมีอำนาจสูงสุดในคดีทุจริตอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อืม สร้างแรงจูงใจการปรับสวัสดิการ นี้ดีนะเพียงพอค่าครองชีพเพื่อจะลดเอ่อคอร์รัปชันเอ่ออันนี้ก็ดี สร้างแรงจูงใจการปรับสวัสดิการมีส่วนร่วมจากประชาชน อืมแผนปฏิบัติตัวอย่างวิเคราะห์โครงสร้างข้าราชการออกกฎหมายโดยขั้นตอนเริ่มใช้ e-procurement อันนี้ประเทศเราทำไปแล้วล่ะปรับลดตำแหน่งซ้ำซ้อนทดลอง เค พี ไอ ในการห้ากระทรวงนำร่องอืมน่าสนใจ รวมข้าราชการเปิดตัวแอปสอบทุจริตอืมประมวลผลขยายผลทั้งประเทศความท้าทายคือการต่อต้านข้าราชการและการเมืองที่มีเสียผลประโยชน์อาจจะขัดขวางงบประมาณการปฏิรูปต้องใช้ เงินเริ่มต้นสูง จริงๆผมรู้สึกว่าไม่น่าจะใช้สูงขนาดนั้นนะครับผมประมาณ ไม่น่าจะเกินพันล้านนะผมว่าน่าจะจะจะจบนะครับผมเวลาเปลี่ยนวัฒนธรรมต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี ระบบราชการไทยต้องเริ่มจากลดขนาดเพิ่มความโปร่งใสตัดระบบอุปถัมภ์และบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดพร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีและส่วนร่วมอืม คุณเห็นว่ายังไงครับผมอยากรู้จังเลยในความรู้สึกของคุณ ในการใช้ AI ในการปฏิรูปโดยใช้ผมไม่ได้ใช้ critical thinking เลยนะครับผมไม่ได้ใช้ความคิดของผมในเป็นส่วนร่วมในการ การจัดการนะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากรู้ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาฟังเนาะอยากรู้จัก